ใส่ๆเหมาะเลยเนาะ อืมมันกุ้ง อืมเอามืออย่างเดียวพี่น้อง แต่กินแห้ง ว้าว
อืม
อืม กำลังแซ่บเนาะบาแม็กเนาะ
แค่หมูสอมเฮ็ดเอง กรอบขนาดที่
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับผมแม่พี่น้องบางปลายสู้ขู่สู้คนครับผม
มาพบกับความอร่อยอีกแล้วเจ้าแรงนี้พี่น้อง
ลงทะเลพี่น้องเอ้ยใส่กับตำซั่วครับผมเมื่อนี้อีหยังสอม
กุ้งลายเสือเจ้าวันนี้ลวกหำหำลวกสะดุ้งหำหำพี่น้อง
โอ้ยเสือสะดุ้งพี่น้องเสือสะดุ้งเมื่อนี้
ตัวบักไงเลยพี่น้องตัวบักไงเลย
ใช้กับแคบหมูเนาะโอ้ตำซั่วจัดจ้านขนาดพี่น้อง
รสเผ็ดรสเด็ดสะใจมากพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันเจ้า
เอาอย่าลืมกดไลค์กดติดตามพี่น้องก็เป็นกำลังใจเด้อว่าแม็กพากินนะครับผม
ขอบคุณทุกๆการติดตามด้วยเจ้าเนอะมามาเจ้ามาแซ่บๆน้ำกันเนาะพี่น้อง้
โอ ย
โอ้ย ซิมตำซั่วก่อนเลยพี่น้อง
โอ้
เป็นตะกินค่ะ
ขอโทษขออภัยพี่น้องเสียงดัง
ระวังหน่วยตาท่านนะคะนะ หืมเนาะ
มังกุ้งเขาคนนะพี่น้อง
อืม
เอาแบบสะดุ้งสะดุ้งเลยนะครับมันนี่ พูดอะ โอ้ย
อืม
ทั้งสี่เลยพี่น้อง
ลองท้องด้วยแคบหมูก่อน
พูดอะ
โอ้
ยังแบบเป็นแบบ ยืดยืดเลยอะ เฮิมเฮิมเลยอะ
สุกล่ำกับบะหน้า บอกใครบอกใครน่ากินหรือว่าเขาความชอบส่วนตัวนะพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยมา เสียดังกันพี่น้องมึง อืม
ใส่ๆเหมาะเลยเนาะ อืมมันกุ้ง อะไร
อืม
กุ้งนุ่มๆเป็นไงบ้างบอแม็ก โอ้หัวรุดออกมาอีกเลยพี่น้อง
แซ่บ โอ้เด็ดพี่น้อง
สุดยอดพี่น้อง ปาดใส่กำลังพอดีพี่น้องเลย
โอ้
ว้ายชุบน้ำปลาเจ้า เหมาะเนาะ อืม ต้องอย่างนี้ลวกสะดุ้งกำลังอร่อยน้อง อืม อืม
สุดยอดเด้อครับเนาะ
เนื้อดีมากพี่น้องสดๆจากทะเลเลยพี่น้อง
เนื้อนุ่มเนาะซอมเนาะ
หม้อขนาดพี่น้อง
เฮาเวทให้มันถ้ามันสุกมันจะแข็งอย่างน้อยเลย แต่ว่าอันนี้แบบที่เลยครับ
จุ่มสะดุ้งพี่น้อง
มาเด้อครับมาเด้อ
ซ่อมไม่ต้องละวันนี้พี่น้องสาวมืออย่างเดียวพี่น้อง แต่กินแห้ง ว้าว อืม อืม
โอ้ยสุดยอดพี่น้องเลย
คักโพด
เส้นเฮาพุ่นนะ
กำลังแซ่บเนาะบ่าวแม็กเนาะ อืม ไหนเขา
อืม
ลองน้ำกุ้ง
แค่หมูซอมเฮ็ดเอง กรอบขนาดที่ มันต้องซื้อเพิ่น
ไข่หมูไล่น้ำมันพี่น้อง หม้ออบลมร้อนหลบอบน้ำมันออกอย่างเดียวเจ้า ว้าว
กุ้งลายเสือพี่น้องเอ้ย
โอ้เนื้อเนื้อเขาดีจริงๆนะ
เบื้องมองนี่ก็แซ่บเลยมันหัวมัน
อืม
เด็ดเด็ด
อืม
ของของดีต้องลองพี่น้องเมนูนี่
ใช่
สะดุ้งจักวิซอม บอกพี่น้องเขากันนะ
สิบวิพอแล้วเจ้า
โอ้ยนี่แหละเฮิมๆเลย
อันนี้คือ น้ำเดือดแล้วก็ปิดไฟพี่น้องกุ้งลงเลยสิบวิแค่นั้นพอ อืม อืม
โอ้
แน่นอนขนาดรสชาติ
โอ้
อือหือ คือแสบคักแสบแน่ท่าน
ยั่วๆเลยครับ
ป้าพี่น้อง หืมเผ็ด
อืมว่าไม่ว่าพูดดีนะ
สงสัยกินโดนพริก กินมาสุภาพก็ขออนุญาตขออภัยพี่น้องๆด้วยจ้าเนอะ
ของแซ่บพี่น้อง
ของแซ่บพี่น้องมันต้องเปิบมือพี่น้อง มันหัวกุ้ง
อืม
ว้าว
ผักแท้
ไม่เลี่ยนพี่น้องหรือว่ามันสดก็ไม่รู้ เนื้อเขาจะมีความหนึบๆพี่น้อง
มึงเนี่ย
หนึบๆแล้วก็ เราไม่เอาจนสุกจนด้านนะพี่น้อง จกกับเส้นเบิ้ง ตลอดพี่น้อง
นวลคาง กุ้งลายเสือพี่น้องตัวบอกใหญ่ๆเลยนะครับนี่ ทำสองนิ้วหน่อยไป
เนาะ
กุ้งไส้เก้าตัวสิบตัวโลพี่น้อง เนาะสองเพิ่นว่ามันบ่
แม่ละเจ้า หักคักเลยพี่น้อง
ป้าตัวนี้นะสองเลย
อืม อืมอร่อย จี๊ดจ๊าดขนาด คนไหนชอบมัน น้ำจิ้มซีฟู้ดก็จัดกันได้เจ้า เขามาใส่ส้มตำพี่น้องเอ้ย ยืนหนึ่งพี่น้อง
ส้มตำโอ้ยเข้ากันง่ายแล้วของทะเลนี่
อืมน้ำพริก
ตำซั่ว โอ้สดเลย
ทั้งพริกแห้งพริกดิบพี่น้องโอ้เข้ากัน น้ำลายแตก ตำมาท่านแล้วน้ำลายแตกอยากกิน
อืม
ทารส อืมเอาไม่เอา ซอยกินนะนะ ความมันกุ้งพี่น้อง สมความลำลือ
โอ้ย
จ้ะ
มา
เอาเลย
ไป จูจ้าจูจ้าเป็นตาแซ่แท้สอง
อืม มันกุ้งไหม
โอ้
อร่อยมาก รอบหน้าต้องได้ลองตัวสามตัวโลแล้วมั้งเนี่ย
ต่อตัวละโลโลแล้ว
ว้าย บ่แม่นแล้ว
อืม
พี่น้องเลย
กุ้งสะดุ้ง อืม
แต่กินแท้
น้ำหูน้ำตาพี่น้อง คุณนะ
อืม กุ้งกูตัวบางใหญ่พี่น้อง คักๆเลย
อืม
ตบท้ายด้วยแคบหมูพี่น้องสูตรสำเร็จความอร่อย
ก็มาบ่เนี่ย น้ำไม่กัดเด้อ
เอาเลยค่ะโอ้ตัวใหญ่
โอ้ยขอบคุณมากๆครับ
กินนิดหน่อยก็อิ่มพี่น้องตัวมันใหญ่
เช้ามากินพี่น้อง พอแม็กดึกเลย
มักแห้ง
เดี๋ยวลวกพร้อมเพิ่มพี่น้องเอ้ย
ลวกสะดุ้ง
นุ่มๆเลยครับผม
เด้งๆ กำลังดี มา ใส่หัวอย่างเดียว
แบบ
<laughs> บ่มีคำบรรยาย ตำซั่วก็เด็ดพี่น้องกุ้งก็สุดยอดเจ้า
เต็มสิบบ่ครับ
อืม อ่า น้อยสาวเอาเพชรแล้วบัดนี้ เบิดถาดอีหลีพี่น้อง มื้อนี้เมนูแซ่บถึกใจ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ปาดใจเย็นใจเย็น ตบท้ายด้วยแคบหมูจักหน่อย
อืม อืม
กรอบกรอบกรุบกรุบพี่น้อง อืม
อืมถึงน้ำ
จากน้ำไม่แซ่บ น้ำปลาแดกพี่น้อง
อืม
ปาดพอเพชรแต่ปากแดงเนาะพี่น้อง
เลือก
เกาหลีกันหนาวแล้วเจ้าตอนนี้เดือนสิบ ไกลๆจะเข้าเดือนสิบเอ็ดแล้วเนาะ ขอคนดูแลสุขภาพนะเจ้าเนอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันเนอะเจ้าเป็นกำลังใจให้กันเนอะ
ครับผม สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนพี่น้อง
นั่นแหละเจ้า
หมดคลิปหน้าคือไม่พอกันไม่เด้อพี่น้องเด้อ
เจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ